ไอเทียวไอเชี่ยซื้ออย่างแรกกระแตก
แต่หนูก็โปแตกเพราะว่าตัวพวกหนูกันเองหรือเปล่า
แตกเหรอ
ไฟละเยอะ
เออเลิกเอ๋อที่กูขอร้อง
ปีใหม่เนาะ ก็นานอยู่เลยอ่ะนานแบบนานนานพี่ว่านะ เราน่าจะคุยกันรู้เรื่อง
ไม่รออ่ะ
มีอย่างอื่นให้พี่ทำให้รู้สึกแบบเอ้ยรอได้อีกสักนิดไหมล่ะ
หนูคิดไม่ออกเลยค่ะพี่
ลองคิดหน่อยลองคิดหน่อยพี่ว่าเจนัวเป็นคนฉลาดอยู่แล้ว
หนูหนูไม่ขนาดนั้นค่ะพี่พี่ลองพูดมาก็ได้ครับ
ไม่งั้นพี่บอกไว้ก่อนว่าถ้าพี่พูดไปปุ๊บแล้วพี่ไม่ได้พี่ว่า สัมพันธ์ดีๆมันก็ยังอยู่แหละเอาเป็น feel feel เนาะแต่ถ้าพี่เฮี้ยปุ๊บพี่เฮี้ยเลยนะ
คือมัน คนในแก๊งหนูไม่พร้อม มันไม่ใช่แค่หนู
เป็นคนอยู่ดีจะเป็นตัวเฮี้ยทำไมล่ะครับเออเป็นคนนี่ก็ดีอยู่แล้ว
หนูก็ไม่ได้
รั่วอะไรเนี่ย
รับปากพี่ไม่ได้อะ แต่ว่าถ้าพร้อมจริงๆ
ไปกันใหญ่นะ
แต่นานไปอ่ะ
Summer City ไปเรื่อยนะเป็นคนอยู่ดีจะเป็นตัวเฮี้ยเฉยโอ้อะไรเนี่ย
หนูก็ไม่มีให้จริงๆอะพี่ห้า เอ็ม
อุ้ยไม่มีเลยเหรอ
ฟังน้องก่อนสิเออ
โอ้ใหม่
พี่เอลซ่ามีไหมคะพี่เอลซ่า
เงินแก๊งพวกหนูก็ไม่ค่อยจะมีอะตอนนี้
พี่เอลซ่าเป็นหัวนี่ใช่ไหมเจนหัวพูดคนเดียวเลยพี่เอลซ่าคุยหน่อยมา เราไม่ได้คุยกันเลยมาคุยกันหน่อยดีกว่า เป็นไงบ้างพี่สาวสัก ห้า เอ็ม นี่มีไหมคะแก๊งไม่มีเลยเหรอ คิดซะว่าเป็นค่ามารยาทที่น้องๆไม่ค่อยมีกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยหนูคิดว่ามันก็น่าจะดีนะ
ทำไมทีมเล็กเลดี้กับ lk เลดี้มึงไม่จับมือกันแล้วผัดกันตีแม่งไปเลยมันจะได้หายห้าวไอ้เหี้ย
ไม่ได้ยินเสียงใครเลย
เออมึงผัดกันตีไปเลยมันได้หายเปรี้ยวสักที
เวลากูมายืนรอไหมสกาเลต
เออ ดู เอ็ม เค สารูปตอนเนี้ยชนะแล้วไงอ่ะยังเดินหมอบอยู่เลย
เสียเวลากู
คือแม่งดิ
ยังไงดีคะ หรือว่าเป็นหรือว่าถ้าพี่แบบว่ายังมีความเป็นพี่น้องกับหนูอยู่
มึงรีบคุยหน่อยสกาเลต
คิดว่า
หน้าหลังไปยิงโกะไปดิ
ไหม สาม เอ็ม พี่เอลตอบหน่อยได้ไหมคะพี่เอลไม่พูดเลยอ่ะปกติก็พูดกับน้องนะฮัลโหล
ไหนอะคนไหนเอลซ่า
ฮัลโหลนานจังคะ สาม เอ็ม ได้ไหม สาม เอ็ม ได้ไหม
ไหนตัวบั๊กหรือเปล่าไหน
ไม่มี
นี่ล้อหลอกนะเสียงล้อหลอกนะ
ถ้ามึงไม่มีอ่ะ
พี่ล้อหลอก
เงียบแล้วสอนญาติน้องมึงด้วยอีสัตว์
เออ
อุ้ยถอยถอยชาวบ้านชาวบ้าน ไปครับไป
เป็นที่อะไรถามไม่ตอบสักคน
โดนกูกูซื้อเรื่องด้วยโดนกู
ชาวบ้าน
พี่ดอกเมื่อก่อนพูดเก่งพูดเก่งนี่
มึงไม่โดน
เก่งไม่ใช่หรอ
เสียดายว่ะ
นี่ยืนที่อะไร
มือกูอยู่ เอฟ สิบสอง รอเลยอ่ะกูรอ เอฟ สิบสอง เลยแหละเอ้ยโดนกูเอานะโดนดูกูเอานะ
ปากพูดไม่ได้กันเหรอวะ ตอบกูสักคนไม่ได้เหรอเสียเวลากูปะ
เป็นตะโฟอร่อยมากเลย
โดนกูนะโดนกูซื้อเลยนะเอ้า
ได้ได้ได้พี่
มันเป็นยังไงวะ
เดี๋ยวให้ลิง
อะไรไม่อยากจะพูด
ลิงตัวผู้มาออกตัวแทนถ้าโดนกูอ่ะกูเอาเลยแหละ
ตะปูอะไรป๊อปป๊อปป๊อป
เอางี้นะมึงขึ้นมาขนาดเนี้ยเหี้ยอะไรเลยอะถ้ามึงไม่พอมึงก็เจอกูยาวๆค่ะกูบอกเลยถ้ากูเหี้ยแล้วกูเหี้ยเลยมารยาทถ้าสอนไม่ทันอ่ะค่ามารยาทไม่มีอ่ะ
เอ้ย
เตรียมตัวรับด้วย
จะเป็นให้ได้เลยเหี้ยจะเป็นคนดีอยู่แล้วครับ
คิดว่าเป็นน้องหรอแล้วไงตอนนี้มึงไงมึงเป็นไงมึงทำ
คนเราเนี่ยกว่าจะเกิดมาเป็นคนได้เนี่ยต้องมีบุญวาสนามากมายนะแล้วเราอยู่ๆเราจะไปไปเป็นตัวเหี้ยเพื่ออะไรครับผมงงฮะเอ้ยตีดูอยู่เปล่าตีมาดูหน่อยเลยด่วนเลย
เก่งนี่
หนักแล้วอันเนี้ยโอ้ตีตี
ตามนั้นแหละไม่เป็นไร
ตีทำอะไรวะมาดูด่วนเลยไอ้เหี้ยไปไกลแล้วจะเป็นเหี้ยให้ได้เลยโอ้
หลังจากนี้มึงก็รอเจอกูแค่นั้นแหละไม่ต้องปีใหม่เลยกูพูดเลยกูจะทำให้มึงอยู่ไม่ได้ด้วย
นั่นไงเมื่อวานก็พูดแบบนี้ครับ lk Lady ยังเดินชิวอยู่เลยทุกวันนี้ก็พูดไปเรื่อยครับอย่าไปฟัง
มันต้องพูดวอล
หลอนไปแล้ว
แล้วถ้าจะแค้นหรือถ้าจะเกลียดไปแล้วเลยเนี่ยก็เกลียดได้นะเกลียดได้นะแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปว่าถ้ายังมีมารยาทเหมือนเดิมอ่ะถ้ายังนึกถึงกันอยู่ก็ทักทายกันหน่อยพี่ก็อยากอันยองฮาเซโยด้วยนิดนึงน่ะโอเคเนาะ
อ๋อนี่คือโมโห
ก็ไปฟาร์ม
เดินสวนกันแล้วไม่ทักกันโมโหเหม็นเลย
สนิมเป็นแบบขี้กากขี้เกลื่อนอ่ะไม่อยากพูด
เราไม่ทักเขาก่อนเหรอ
พูดแล้วก็เหม็นนะ
โอ้เรื่องแค่นี้เองเหม็นกันแล้วเหรอ
วันไหนที่มึงเล่นกับกูกูจะทำให้มึงนอนลงไปที่พื้นแบบนี้อีกรอบหนึ่งนะมึงจำคำกูไว้
นั่นไง
ให้เอาน้องกูมาเนี่ย
ไม่ต้องคิดมากครับ L L K Lady ก็โดนครับเมื่อวานยังเดินชิลอยู่เลยครับยังเดินโยกอยู่เลยครับไม่มีอะไรหรอก
ไว้เจอกันนะคะ
เขาแพร่มไปเรื่อยครับอย่าไปคิดมาก
ฟอร่านี่เป็นดอกไม้เหรอ
แพร่มไปเรื่อยครับอย่าไปซีเนาะ
ที่เป็นเอ็ก
ตามเวรุ่นใหญ่มันลองอย่างนี้นะครับ
ดอกดอก
มาเฟีย
กี่ดอกดีเนี่ย
เอาไปเลยครับหมอ
เอาไปหลายๆดอกเลยค่ะเอาไปหลายๆดอกเลยที่เป็นเอ็กฟอร่าดอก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 นะเนี่ย
พี่ชาร์พี่หมูเป็นไรไม่รู้ในช่วงหน้าดูหมอ
เจนอนนะ
เดินตอรี่เลยครับเหมือนเดินเล่นนะเท่าที่ผมดู
พี่หมูหน้าหมอ
เดินเล่น
ไม่เป็นไร
ก็ไม่เห็นแล้วเขาเขาจะเป็นตัวเฮี้ยให้ได้เลยไม่เห็นหรอเขาเป็นคนอยู่ดีๆนะเป็นอะไรของเขา
มีใครฟังตั้งแต่เริ่มมาประมาณอ่ะ
ทำฟอร์มจะกดเขาอะเมื่อวานเมื่อวาน lk Lady ก็โดนไม่เป็นไรแล้วก็เดินชิลอยู่ทุกวันนี้ไม่เป็นไรเลย
เออก็จริงนะ
ไม่มีอะไรหรอกขอแกล้งแกล้งเล่นเฉยนะมั้งแย่เล่นนะขอบคุณครับผม
ดีครับบอส
สวัสดีครับ
รถว่าอะไร เฮ้ย
ชักพี่หมูเป็นไรไม่รู้
ฮัลโหลครับ เอ็ม เค ฮัลโหลครับ คือตะกี้เนี้ยพี่ไปเล่น airdrop ใช่ไหมแล้ว MKK warp หนีพี่อ่ะคือพี่เสียบ้องฟรีสองอันนะพี่ขอคืนได้ไหมพี่ดูดบ้องมาแล้วไม่ได้เล่นเลย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
กูไม่ได้ยินเสียงเขาวะมึงได้ยินปะ
ได้เก้า
ได้ยิน
เขาพูดว่าไง
ตรงไหนครับ
ผมไม่เห็นตัวอยู่ตรงไหน
อ่าผมได้ยินแล้วผมขอบ้องหน่อยได้ไหม
ครับ ว่าไงครับ
คือผมไปเล่น airdrop ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยพวกคุณ warp หนี
ผมมีบ้องอันเดียวอ่ะครับพี่
อ่าอันเดียวก็ได้มาพี่ขอหน่อย
กระบอกได้เลยครับพี่ชาย
หนึ่งสามสามสองน้อง
เขาไปอยู่กับเพื่อนหน่อยสิ
อ๋อ
นี่ครับพี่ชาย
ขอบคุณครับต้องนี่น้องรักกันยาวน้องชาย
ครับพี่
พี่ช้างมาข้างหลังดิ
บอสบอสไอ้
บอสพี่เทียวร้องเพลง
ไอ้ทิวรู้ดิบอส
รอแฟงอยู่รอแฟง
เสียงส
โอ้น่ารำคาญเนาะเหมือนเมื่อวานเลยอะไรนะ
บอสไม่ชอบเสียงนี้เหรอวะไอ้นายไอ้ทิว
น่ารำคาญร้องดีดี
มันต้องปรับไมค์กันบ้างบอส
โอ้ครบลอง
หัวแม่งแต่งตีมเป็นชาวล็อกด้วย
มันเป็นนี่พี่บาสพี่บาสเอาพี่ชักไม่รู้นะ
เพียวพังชัวร์เนี่ยทรงเนี่ยเพียวพังใช่เลยถือถุงกาว
ได้กูได้ยินเสียงเพลงอ่ะ
ได้ยินเสียงตัวเองอ่ะมันก็ปรับที่มัน
บอสได้บอสได้ฟังคู่ข้างหลังตั้งแต่แรกว่าโคตรเกลืออะ
พี่หมูลงมาดีเป็นอะไรพี่หมูลงมาลงมาพี่หมูเป็นอะไรไม่รู้ครับพี่ชักช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไร
ไหนมันอยู่ไหนก็ยังไม่เห็นมันเลย
นี่ไงพี่หมูอยู่เนี่ยแกไม่กล้า
ไม่ใช่พี่แก้เมาส์อยู่แป๊บนึงมัน
เพิ่งเห็น
มากูอุ้มไม่ได้
เพิ่งเห็นตัวไอ้เหี้ย
อ๋อ
เออให้หมูแก้เมาส์ก่อนนะเป็นอะไรเนี่ย
แกไม่มีตังค์ใช้ชีวิตเลยครับพี่ชักชีวิตจริง
กูเลี้ยวเลยกูเลี้ยวออกเลย
แจกความเท่าเทียมหน่อยไหม
บอสเดินเข้ามาอย่างเท่
โอ้โหแจกเรื่องอะไรครับเฮ้ยแล้วหมอไม่มาเอาศพวะไม่เราเราเขาไม่ได้ทำอะไรเขาให้เราอะครับอ๋อไม่รู้จะไปทำเขาทำไมนึกออกไหมเดี๋ยวผมจะบงบงการอยู่เบื้องหลังได้ครับเดี๋ยวผมเรียก
ไม่ใช่
เรียกทีมเด็กกับ lk มาคุยให้แม่งรุมเลยผัดกันดิไม่หวั่นกลัวทำไมวะเออผัดกันเลย
แล้วพี่ก็จะ
แม่งประชุมกันแล้วอ่ะแก๊งหญิงแวดแวดแวดกันละ